ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
ฮัลโหลสิคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็รายการและตุ้มเกยโอ้ยเย่นะครับก็ในเกม จี ที เอ กันอีกแล้วนะครับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับเย่เซิร์ฟที่เราจะมาโปรโมทวันนี้ครับก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลยนะครับเซิร์ฟนี้ก็เป็นประเทศเปิดใหม่เลยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟนะครับฟรี whitelist แค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ลองเข้าด้วยกันได้นะครับส่วนระบบต่างๆภายในเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวพี่ไปพูดกันในเซิร์ฟแล้วกันนะครับว่ามีระบบอะไรบ้างนะครับโอเคการเสียเวลานะครับเราก็ทำการกด connect ปุ๊บอ่าแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go เย้นะครับตอนนี้เราก็เข้ากันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะหลังจากที่ผู้ชมนะครับเข้าเซิร์ฟนี้มาเล่นครั้งแรกเลยนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับตัวละครของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมนะครับแหวนนาฬิการองเท้านะครับกระเป๋าก็ถือว่าเยอะจัดเต็มเลยนะครับแฟชั่นก็ถือว่าเพียบบอกเลยเซิร์ฟนี้นะครับหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เรายังไม่สามารถเดินได้นะครับก็จะมีข้อความบอกนะครับให้ทำการกดตัว G นะครับเพื่อทำการเดิน อ่าแค่นี้เราก็สามารถเดินได้แล้วนะครับแล้วก็ต่อมานะครับปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยกด เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง ก็เป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ต่อมากด เอฟ สอง นะครับปกติแล้วนะครับถ้าเป็นเซิร์ฟทั่วไปนะครับกด เอฟ สอง จะเป็นการเปิดกระเป๋าใช่ไหมแต่ว่าเซิร์ฟนี้นะครับกดเปิดกระเป๋านะครับกดตัว T อ่านี่เลยนะครับนี่ก็เป็นกระเป๋านะครับส่วนตัวนะครับ ยู ไอ ก็ประมาณนี้เลยนะครับด้านซ้ายก็จะมีช่องประมาณหกช่องด้วยกันนะครับ แล้วก็ต่อมากด เอฟ สาม นะครับ เอฟ สาม นี่ก็จะเป็นพวกแอนิเมชันนะครับท่าทางต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกท่าสวัสดีนะครับนี่ก็จะมีหลายท่าด้วยกันนะครับคุณผู้ชมก็ลองเล่นกันดูนะครับอ่าท่าเฟียวๆเพียบเลยบอกเลยนะครับส่วนอันที่สองนะครับก็จะเป็นท่าเต้นนะครับนี่เป็นท่าเต้น TikTok นะครับ อ่าก็มีด้วยกันหลายท่าเลยนะครับท่าเต้นนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับโยโยโย โอเคครับแล้วก็ต่อมานะครับกด เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า ไม่มีลายกด เอฟ เจ็ด นะครับ เอฟ เจ็ด ก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับหรือว่าบิล แล้วก็ต่อมากด เอฟ เก้า นะครับ เอฟ เก้า ก็จะเป็นหน้าต่างอุ้มนะครับก็มีด้วยกันหลายอย่างเลยนะครับมีอุ้มมีขี่หลังแบกนะครับอุ้มแบบคิโนโมโตะนะครับแล้วก็พวกถ่ายรูปต่างๆนะครับตามนี้เลย ส่วนปุ่มต่อมานะครับก็กด เอฟ สิบเอ็ด นะครับ เอฟ สิบเอ็ด ก็จะเป็นการปรับวงไมค์นะครับนี่แล้วก็สามารถปรับระยะไมค์ได้นะครับในการพูดนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะแล้วก็กด delete อ่าพอกด delete ก็จะเป็นการเปิด scoreboard นะครับนี่ ยู ไอ scoreboard ก็ตามนี้เลยนะครับก็มีโชว์นะครับเบอร์โทรศัพท์ชื่อนะครับอาชีพแล้วก็ ping นะครับ ไอ ดี แล้วก็จำนวนคนที่ออนไลน์นะครับภายในเซิร์ฟนั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม M นะครับก็เป็นการเปิดอ่าราคาตลาด economy นั่นเองนะครับนี่แล้วก็สามารถดูได้นะครับว่าตอนนี้นะครับสินค้าตัวไหนนะครับภายในเซิร์ฟนะครับราคาขึ้นหรือว่าลงบ้างนะครับก็ยกตัวอย่างนะครับก็น่าจะเป็นเนื้อหมูนะครับนี่เลยเนื้อหมูหนึ่งอันนะครับก็ราคาตอนนี้นะครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับจนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเลยอ่าตามนี้เลยนะครับ โอเคก็หมดแล้วนะครับแล้วก็ของเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับมีอะไรบ้างนะครับเราก็ทำการเปิดกระเป๋ากันเลยนะครับก็กดตัว T นี่นะครับอย่างแรกนะครับเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับอยู่ที่ ห้าพัน บาทเลยนะครับ ห้าพัน บาทนี่คือเงินเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นบัตรประชาชนส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นกล่องของขวัญนะครับก็มีมาให้ประมาณสิบกล่องด้วยกันนะครับเราก็สามารถกดใช้ได้นะครับเป็นกาชานะฮะนี่ ว้าวได้เงินมาตั้งแปดร้อยบาทคุณผู้ชมอุ้ยได้มาเยอะมากๆเลยนะครับเราก็ทำการเปิดอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับหนึ่ง สอง สาม รอบนี้เราได้เท่าไหร่โอ้โหได้มาแค่สองร้อยนะครับได้มานิดเดียวเองคุณผู้ชมนะครับโอเคก็ดีกว่าไม่ได้นะครับโอเคครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นขนมปังนะครับก็เป็นขนมปังนะครับให้มาประมาณยี่สิบอันเลยนะครับแล้วก็สามารถกินได้นะครับนี่อ่ากำลังหิวเลยงำงำอืมอร่อยจังเลยขนมปังอืมร้านไหนเนี่ยอร่อยจังเลย โอเคก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับก็จะมีน้ำเปล่านะครับมาให้ยี่สิบขวดนะครับก็สามารถกินได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกาชานะครับลดเริ่มต้นนะครับมาให้หนึ่งกล่องอ่ะแล้วก็ทำการกดใช้เลย นี่ได้เป็นรถมินินะมาคันนี้เลยนะครับว้าวโอเคครับเราก็ทำการกดออก แล้วก็อันสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายก็จะเป็นบัตร reskin นะครับหรือว่าบัตรศัลยกรรมนะครับก็สามารถกดใช้ได้นะครับแล้วก็ทำการแต่งตัวใหม่นั่นเองนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาลาดแล้วนะครับนี่กาลาดสมิธก็ถือว่าตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับนู่นตรงนู้นก็มีโลโก้เซิร์ฟอยู่ด้วยนะครับว้าวอย่างสวยนะครับตรงนี้ก็มีป้ายโฆษณานะครับโอ้โหโคตรสูงคุณผู้ชมดูดินะครับก็ถือว่ากาลาดเซิร์ฟนี้ก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่น่ารักใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็มีร้านค้าขายของอยู่ด้วยนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับเดี๋ยวเราทำการเปิดแผนที่ดูก่อนนะครับอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับว้าวเป็นไง แล้วก็ที่ร้านค้านะครับขายอะไรบ้างนะครับเราก็ทำการเอ่อกดตัว E นะครับ อ่ะนี่เลยนะครับอุ้ย ยู ไอ ก็ถือว่าสวยงามเลยนะคุณผู้ชมนะครับมีสเก็ตบอร์ดมีกล่องซ่อมขนมปังน้ำเปล่านะครับมีบัตรทำงานประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่เราก็ทำการซื้อมาไว้เลยนะครับมีเครื่องตัดเหล็กอ่าโทรศัพท์ประมาณ หนึ่งพัน บาทนี่แล้วก็มากดซื้อตรงนี้นะครับปึ๊บอ่ากดใช่นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับก็เสียเงินประมาณ สองพัน กว่าบาทแล้วนะครับตอนนี้เราก็เหลือเงินอ่าในตัวนะครับประมาณสามเอ้ยเหลือ สี่พัน นะครับตามนี้เลยนะครับเพราะเพราะว่าเมื่อกี้เราเปิดกาชานะครับได้เงินมาเพิ่มด้วยนะเมื่อกี้นะครับ โอเคแล้วก็อ่าต่อมานะครับกด เอฟ หนึ่ง นะครับก็เป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับนี่เลยเดี๋ยวขอทำการตั้งค่าเป็นเอ่อภาษาไทยแป๊บหนึ่งมีไหมภาษาไทย เอ ไม่มีว่ะคุณผู้ชม โอเคครับภาษาไทยไม่มีนะครับก็เดี๋ยวทำการเข้าที่ Twitter นะครับอ่า Twitter ก็สามารถเล่นได้นะครับตามปกติเลยนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นร้านอะไรอ่ะอ๋อเป็นจุดสักนะครับอุ้ยมีร้านสักอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยนี่ทำการกดตัว E นะครับแล้วก็สามารถสักได้นะครับอ่านี่เลยนะครับก็สักไว้ตรงคอดีกว่านี่ก็เสียเงินประมาณหนึ่งร้อยสิบสามบาทนะครับเรียบร้อย เอ้าไหนวะโอเคไม่โผล่ขึ้นมาว่ะสงสัยสร้อยคอมันน่าจะบั๊กอยู่มั้งเออแต่ต้องไปถอดสร้อยคอออกนะครับแล้วก็ส่วนนะครับใครนะครับที่มาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับหากมาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวก็ตามนะครับเดี๋ยวพี่ทำการขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่เลยนะครับก็มาห้าคนนะครับรับรถทำงานหกสิบโลไปเลยหนึ่งคันแล้วก็กาชายี่สิบลูกนะครับส่วนมาสิบคนนะครับก็รับรถทำงานหกสิบโลสองคันนะครับแล้วก็กาชาฟรีอีกสามสิบลูกไปเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเบิกรถนะครับนะแล้วก็สามารถมาเบิกรถตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ตรงกลางนะครับอ่าเป็นไง ยู ไอ ตอนเบิกรถนะครับถือว่าเท่ไหมนี่ทำการเอาออกมาเลยกดติ๊กถูกนะครับเรียบร้อยแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่กดตัว B คาดเข็มขัดด้วยนะครับ แล้วก็กดตัว U ล็อกรถ โอเคตอนนี้คุณพบกุญแจรถเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าตอนล็อกรถนะครับก็มีเสียงด้วยนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปที่ร้านขายรถกันดีกว่าไป let's go ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถแล้วนะครับนี่ด้านหน้าก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับเราก็ทำการ จอดรถเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับก็อย่าลืมล็อกรถด้วยนะครับกันคนมาขโมยนะฮะ โอเคแล้วก็จุดซื้อรถมันอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ทำการกดตัว E นี่เฮ้ยอย่างเท่นะครับอุ้ยดูดินะครับ ยู ไอ ตอนเลือกรถนะครับเราสามารถเลือกได้เลยนะครับนี่อุ้ยมีเป็นจัดหมวดหมู่ด้วยนะครับอย่างเช่นเราจะหารถคันไหนดีอะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนอ่ะอย่างเช่นคันนี้นะครับนี่เราก็เลือกเป็นคันนี้แล้วก็สามารถเลือกสีได้นะครับอ่าเป็นไงเฮ้ยถือว่าจัดเต็มนะครับ โอเคครับแล้วก็ส่วนพวกหน่วยงานในเซิร์ฟนี้นะครับหน่วยงานมีหน่วยงานอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็จะมีตำรวจนะครับมีหมออ่าแต่ว่าช่างเซิร์ฟนี้นะครับไม่มีประชาชนสามารถนำรถตัวเองนะครับหรือว่ารถของเรานะครับไปแต่งได้เลยนะที่อู่อ่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ยมีขับแท็กซี่ด้วยเหรอแล้วก็มีเชฟอ๋อน่าจะมีในอนาคตนะครับ ส่วนระบบอื่นๆนะครับภายในเซิร์ฟก็มีระบบอะไรบ้างนะครับก็จะมีระบบเลี้ยงสัตว์ด้วยนะเซิร์ฟนี้นะครับก็เลี้ยงอ่าหมูอย่างเดียวนะครับเซิร์ฟนี้นะครับแล้วก็มีระบบปล้นร้านเพชรด้วยนะครับสามารถไปปล้นร้านเพชรได้เลยนะตรงจุดนี้อ่านี่เลยนะครับรูปเพชรตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดปล้นเพชร แล้วก็มีระบบความเครียดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเครียดมากๆนะครับหลอดความเครียดเราก็สามารถกินเบียร์นะครับแล้วก็ดูดบุหรี่ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นการแก้หลอดความเครียดนะครับส่วนตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดร้านอาหารนะครับอ่าแล้วก็ทำการกดตัว E แล้วก็สามารถ craft อ่าเป็นเนื้อสเต็กหรือว่าน้ำส้มก็ได้นะครับนี่พอกดคลิกเข้าไปนะครับก็ใช้อะไรบ้างนะครับก็จะเป็นใช้เป็นเนื้อวัวแพ็คนะครับตามนี้เลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวนสาธารณะนะก็ถือว่าตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับ map สวยมากนะครับแล้วก็ตรงนี้นะก็จะเป็นตลาด economy นั่นเองนะครับเราก็อย่างเช่นเราไปฟาร์มอาชีพอะไรมาเสร็จแล้วใช่ไหมหรือว่าแปรรูปเสร็จแล้ว process เสร็จแล้วก็นำของนะครับมาขายตรงนี้เลยนะครับพอเราขายเสร็จปุ๊บเราก็ได้เงินมานะครับแค่นั้นเอง แล้วก็ในที่สวนสาธารณะนี้นะครับมีจุด warp ไปที่ war zone ด้วยนะครับเซิร์ฟนี้ก็มี war zone นะครับก็เป็นฝึกซ้อมต่อยนะครับแบบธรรมดานะครับแต่ว่าพี่ไม่แน่ใจว่าจุด warp มันอยู่ตรงไหนนะครับน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ โอเคไปแล้วก็ไปที่รถของเรากันดีกว่านะครับแล้วก็ส่วนระบบอื่นนะครับมีระบบโซนนะครับสำหรับ เอ เอฟ เค ด้วยนะครับอ่าเป็น เอ เอฟ เค นะครับยืนเฉยแล้วก็ได้ของนะครับสามารถขับรถไปได้เลยนะฮะ ส่วนระบบอื่นนะครับเซิร์ฟนี้ก็มีระบบกล่องจูนรถด้วยนะครับแต่ว่ากล่องจูนรถนะครับยังไม่อัปเดตนะครับแต่ว่าน่าจะอัปเดตลงอ่าเข้าเซิร์ฟเร็วๆนี้นะครับก็รอติดตามดูนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มาถึงหน้าสน.ตำรวจแล้วนะครับก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับส่วนด้านในสน.นะครับก็เป็น map สน.นะครับเดิมๆนะครับปกติเลยนะครับไปเราก็ไปที่โรงพยาบาลกันดีกว่าไป let's go นี่ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดจอดรถนะครับสำหรับประชาชนนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับต้องการรักษาหรือว่าเพิ่มเลือดนะครับมาที่โรงพยาบาลได้เลยนะฮะตรงจุดนี้เลย โอเคครับตอนนี้ไฟฟ้าก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้พี่มีเมนูแอดมินอยู่นะครับเมื่อกี้ไฟฟ้าภายในเมืองนะครับดับนะครับเลยแบบว่ามองข้างในไม่เห็นนะฮะเมื่อกี้นะครับแล้วก็ทำการเปิดไฟนะครับแค่นี้เองเออพอดีว่าพี่มีเมนูแอดมินอยู่นะครับเลยมาโปรโมทเซิร์ฟนี้นั่นเอง โอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับส่วนอู่ช่างเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่าอยู่ตรงจุดไหนนะครับอู่ช่างเซิร์ฟนี้นะครับจะมีด้วยกันสองจุดนะครับถ้าเป็นจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดซ่อมรถนะครับแล้วก็ส่วนอู่แต่งรถนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ อ่าไปแล้วก็ไปที่นั่นกันคุณผู้ชมไป let's go ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับนี่มีป้ายอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเอ้าเชี่ยฝนตกโอเคเดี๋ยวพี่ขอทำการปรับสภาพอากาศแป๊บหนึ่งนะครับอือหือมาตกอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอเคครับด้านขวานี่ก็จะมี car care ด้วยนะครับล้างรถนะครับนี่ส่วนทางเข้าก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับอุ้ยคุณผู้ชมดูดินะครับ สวยว่านะครับโอ้โห เราก็สามารถแต่งรถตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคส่วนจุดแต่งรถก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะนี่ โอเคแล้วก็ทำการกดอ๋อนี่เป็นจุดซ่อมรถนะครับส่วนจุดแต่งรถน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อ่ะนี่เลยนะครับกดตัว E อ่าแล้วก็สามารถอัปเกรดเครื่องยนต์นะครับหรือว่าเปลี่ยนสีรถก็ได้นะตามนี้เลยนะคุณผู้ชม โอเคครับแล้วก็ส่วนภายในเมืองนะครับมีอะไรอีกไหมนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปที่อ่าจุดเลเบลกันดีกว่านะครับส่วนเลเบลเซิร์ฟนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงโกดังนะครับสนามบินทะเลทรายนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าพวกกิจกรรมนะครับภายในเซิร์ฟนี้มีอะไรให้เล่นบ้างนะครับตอนนี้ก็จะมีอ่าชิงธงนะครับแล้วก็เก็บ airdrop นะครับแล้วก็จะมีอ่ากิจกรรมนะครับ Battle Royale ด้วยก็มีนะครับแล้วก็มีกิจกรรมนะครับเพิ่มเติมก็จะมีพวกอ่าจัดแข่งต่อยนะครับชิงเงินรางวัลนะครับ โอ ซี นะครับรวมมูลค่านะครับประมาณ หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับติดตามได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟดูเลยนะครับอ่าได้เงินประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะในชีวิตจริงนะครับ ว้าวนี่มันคือทางเข้าเลเบลใช่ไหมเนี่ยโอ้โห โอเคครับนี่ก็คือเลเบลนะครับแล้วก็มาถึงกันแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ทำการจอดรถเอาไว้ตรงนี้เลยแล้วก็ทำการล็อกรถด้วยนะครับ โอเคไปแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูที่โต๊ะ craft กันดีกว่านะครับ อ่าด้านหน้านี่ก็จะเป็นอ๋อตู้เซฟนะครับเนี่ยกดตัว E นะครับแต่ว่าเราไม่มีกุญแจนะครับแล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้ล่ะ อันนี้เป็นโต๊ะ craft ยานะครับอ๋อนี่ไง ส่วนตรงนี้ล่ะนี่ก็เป็นโต๊ะ craft นะครับอ๋อนี่ไงนี่เป็นอของทั่วไปนะครับกล่องซ่อมนะครับ การ์ดขายยานะครับบัตรทำงานดำนะครับมีดฆ่าแก๊งมาเฟียนะครับ โอเคส่วนอ่ามีดฆ่าแก๊งมาเฟียเซิร์ฟนี้นะครับเป็นงานผิดกฎหมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกบลูพินนะครับอันนี้ก็เป็นอาวุธพื้นฐานอุ้ยอาวุธก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นแลกอาวุธอันนี้ก็เป็นหมวดเกราะและยานะครับ โอเคครับก็น่าจะหมดแล้วนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็มีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ด้วยนะครับโอ้โหเย็ดเข้ตู้ เอ ที เอ็ม คือแบบเรียงรายกันเป็นแถวเลยนะครับแล้วก็งานดำเซิร์ฟนี้นะครับมีงานอะไรบ้างนะครับงานอ่าผิดกฎหมายนะครับก็จะมีจกปูนนะครับจกสายไฟเก็บโคเคนนะครับเก็บยาไอซ์นะครับแล้วก็มีฆ่ามาเฟียด้วยนะครับเพื่อเอากัญชาอะไรประมาณนี้เองครับอยู่ที่เกาะเลยส่วนงานถูกกฎหมายทั่วไปนะครับก็มีอะไรให้ทำบ้างนะครับงานขาวก็จะมีเก็บมะม่วงเก็บกล้วยเก็บส้มนะครับเก็บข้าวเก็บหอยนะครับแล้วก็ฆ่าวัวตัดไม้นะครับมีล่าสมบัติด้วยนะครับก็สามารถไปล่าสมบัติได้นะครับที่ตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็มีขุดแร่แล้วก็จี้เหล็กนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่จุดฟาร์มกล้วยแล้วนะครับนี่ต้นกล้วยโคตรเท่คุณผู้ชมดูดินะครับ โอเคแล้วก็ทำการจอดรถเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการเดินเข้าไปเก็บกันคุณผู้ชม อ่านี่นะครับเซิร์ฟนี้นะครับเดินชนงานนะครับเนี่ยไม่ต้องกดตัว E นะครับอ่าดีมากๆเลยนะครับ โอเคครับแค่เลยเข้าไปใกล้ๆนะครับมันก็เก็บให้เลยอัตโนมัติ ถือว่าดีนะครับหลังจากที่เราเก็บเสร็จแล้วนะครับเราก็ได้กล้วยมาเท่าไหร่กดตัวที่นะครับเปิดกระเป๋าโอเคกล้วยก็เก็บได้ไม่จำกัดนะครับเพราะว่าแต่ว่ากระเป๋านะครับเราก็มีน้ำหนักบอกด้วยนะครับอย่าลืม แล้วก็หลังจากที่เราเก็บเสร็จแล้วนะครับเราก็นำมาแปรรูปตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดแปรรูปกล้วยนะครับ อ่านี่นะครับหวัดดีพ่อหนุ่มอ่ายืนยกนิดนึงนะครับอ่าว่าไงครับกินข้าวมาแล้วหรือยังครับเนี่ย ตอนนี้นะครับเราก็ได้เป็นเอ่อนมกล้วยมาแล้วนะครับอ่า โอเคครับตอนนี้เราก็ได้นมกล้วยมาแล้วครับนมกล้วยเราก็สามารถไปขายได้เลยนะครับตรงอ่าสวนสาธารณะนะครับตรงกลางเมืองนะครับก็ได้เงินแค่นั้นเอง โอเคครับก็เป็นบ้าครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่เลยนะครับใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับส่วนรายละเอียดก็ตามนี้นะที่เราพาไปทัวร์นะครับก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยละกันโอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อใจนะครับในการทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะครับบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก